ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เห็นยอดเงินแล้วร้องว้าว ได้เยอะเงินกว่าทำอาชีพหลัก คู่รักเก็บขยะขายเป็นอาชีพเสริม ได้เงินเยอะกว่าทำอาชีพหลัก เห็นยอดเงินแล้วร้องว้าว จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กกิติยาเทวา ได้โพสต์เกี่ยวกับอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัว โดยไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดจนต้องลาออกจากงาน มาเก็บของเก่าขาย โดยระบุว่า หลังจากที่เมื่อวันก่อนโพสต์ว่ารายได้จากรายได้เสริม สองหมื่น กว่าบาท มีสมาชิกข้อความมาถามว่าทำงานเสริมอะไรถึงได้ตังค์เยอะ วันนี้ขอมาตอบในโพสต์นี้เลยละกันนะคะ ส่วนตัวแฟนทำงานโรงงาน วงเล็บตอนแรกก็ทำทั้งสองคนแหละ แต่สุขภาพตัวเองไม่ค่อยดี เลยลาออก และในขณะที่ทำงานโรงงานก็รับซื้อของเก่าของคนในหอและรอบๆ และก็เก็บตามข้างทางบ้าง ซึ่งรายได้จากขายของเก่ามันได้เยอะกว่า เลยออกมาทำเต็มตัว ให้แฟนทำงานโรงงานคนเดียว ส่วนของเก่าหรือขยะที่รับซื้อไว้ ก็ไม่ได้ขายในทีเดียว คือต้องเอามาแยกประเภท ส่วนมากที่ไล่ขายออกเกือบทุกวัน จะมีกระดาษ พลาสติก พวกขวดน้ำ แล้วก็ลังเบียร์ลังเหล้า รายได้จากตรงนี้ประมาณครั้งละ สามถึงสี่ร้อย บาท ส่วนพลาสติก รวมพลาสติกกรอบ เหล็ก ขวดแก้ว ถุงพลาสติก จะมีพี่ที่รับซื้อของเก่ามารับซื้อทุกอาทิตย์ รายได้จากการขายรายอาทิตย์อยู่ประมาณที่ สามถึงสี่พัน บาท ส่วนในสลิปที่เห็นว่าได้ สองหมื่น กว่าบาท คือพวกทองแดง ทองเหลือง อลูมิเนียม สแตนเลส ชุดนี้คือจะสะสมให้ได้เยอะๆก่อน แล้วค่อยขาย และ สองหมื่นสี่พัน นี้คือสะสมไว้ สอง เดือนค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ